เราปล่อยเราลมมันวิ่งเข้ามาเร็วเนี่ยใช่ไหมไออากาศที่วิ่งรอบๆลูกบอลเนี่ยความดันมันต่ำกว่าอากาศรอบข้างๆและอากาศข้างๆมันก็เลยดันไว้ให้ลูกบอลอยู่เหนือไอสายลมนี้เสมอ นะอันนี้เพื่อชัดนี่พ่อโก้เพิ่มความเร็วของลมโดยการปิด
พ่อโก้แล้ว
ให้รูมันเล็กลง
ถ้าปิดสองถ้าปิดเหลือครึ่งเดียวอะครับ
แล้วมันก็สูงขึ้นนะครับ
ถ้าไม่ปิดอะครับ
แล้ว เอียงถ้าไม่ปิดมันก็ตกลงมา ใกล้หน่อยความเร็วลมมันต่ำนะมันต้องลงอย่างนี้
พ่อครับ
ถ้าเกิดเปิดสูงก็อย่างนี้
ถ้าลงไปด้านล่างอะครับ
แล้วมันเอียงอย่างนี้ก็ได้เพราะว่า ตราบใดที่ ลมนี่มันยังวิ่งเร็วๆเนี่ยไอ้ความดันแถวๆลูกบอลเนี่ยมันจะน้อยกว่า อากาศรอบๆอากาศรอบๆเลยพยายามดันให้นี่มันอยู่เหนือสายลมที่วิ่งเร็วๆนี้เสมอ ใช่ไหม
ลองลง
เดี๋ยวปล่อยใส่หัวเด็กก็ได้นะนี่เข้ามาใกล้ๆอย่างนี้แล้วก็
เพราะว่าตักเขาเปิด พ่อครับตรงความร้อน
อ่ะ เดี๋ยว